สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับคุณครูนุ่มนิ่มเช่นเคยนะคะ วันนี้คุณครูนุ่มนิ่มก็จะพาเด็กๆ มาประดิษฐ์งูค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวัสดุอุปกรณ์กันนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้าง จะมีถุงนะคะวันที่ 13 นะคะ จะมีจานกระดาษ ตะเกียบแล้วก็เชือกอยู่ในถุงนะคะ คุณครูก็ได้เตรียมไว้ให้เด็กๆเรียบร้อยแล้ว และสิ่งที่เด็กๆต้องเตรียมเพิ่มเติมนะคะ ก็คือกรรไกร สีไม้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะให้เด็กๆระบายสีจานกระดาษให้ทั่วเลยนะคะ คุณครูก็จะใช้สีเขียวนะคะในการระบาย คุณครูก็จะทำเป็นงูสีเขียวค่ะ นี่นะคะพอระบายเสร็จแล้วให้เด็กๆนะคะใช้สีหรือว่าปากกาเคมีนะคะ วาดเป็นลวดลายโค้งๆค่ะ เหมือนก้นหอยนะคะ แบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะให้เด็กๆใช้กรรไกร ตัดตามรอยที่เราวาดไปเมื่อสักครู่เลยนะคะ นี่นะคะพอตัดเสร็จแล้ว ตรงนี้นะคะก็จะคือส่วนของ หน้าของงูนะคะ เดี๋ยวคุณครูก็จะเติมตาแล้วก็เติมปากเข้าไปนะคะ นี้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ หลังจากนั้นนะคะให้เด็กๆเจาะรู ตรงส่วนของหน้าของงูนะคะ อาจจะใช้ปากกา ไม้เสียบลูกชิ้นนะคะ เจาะลงไป แบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะ ใช้เชือกนะคะร้อยเข้าไปในรูที่เราเจาะเมื่อสักครู่นะคะ แล้วก็ผูกปมไว้เลยค่ะ ส่วนปลายเชือกอีกด้านหนึ่งนะคะ เราก็จะมัดเข้ากับตะเกียบค่ะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเล่นนะคะ นี่ งูของเรานะคะก็จะตัวยืดไปมาได้แบบนี้นะคะ ยาวๆแบบนี้เลย เด็กๆลองเล่นดูนะคะ เด็กๆทำได้หรือเปล่าคะ ถ้าเด็กๆทำเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆก็อย่าลืมเก็บวัสดุอุปกรณ์ต่างๆเข้าที่ให้เรียบร้อยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูนุ่มนิ่มก็มีเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่นะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย